โอ้ โอ้ ยอด พาทุกคนมาดูครับคูโบต้า L 50 5018ฮะ ผานหกพี่น้องผานหก ไถหุดเห็นปะโอ้ เสียงนี่ สุดยอด ทางพวดพวดเลยเสียงนี่ เหมือนรถไถใหญ่เลยครับทุกคนบักหอยก็ได้คุณนะ โอ้ พลัง คูโบต้า โอ้ พวด โอ้ โอ้บืนใส่ โอ้สุดยอดครับเข่าดีเลยผานหกเนี่ย โอ้ อ่ะ โอ้ อ่ะ โอ้ เสียงนี่เสียงกับรถไถใหญ่ โอ้ พวด ถ้าว่าข้าวเฟี้ยงนี่เข่าดีอยู่แล้ว มันสิมีกบอยู่วะ โอ้น่ะโอ้ เข่าอยู่เข่าอยู่ ถ้าว่าข้าวเฟี้ยงนี่ก็ ลงเลิกอยู่เด้ โอ้ โอ้ เอ้ย เอ้ย โอ้ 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 นะ โอ้สุดยอดแล้ว โอ้ ขี่ไถนี่สุดยอดทุกคน มาแล้ว โอ้ เสียงนี่แบบลั่นเลยครับเสียงลั่นลั่น กลางทุ่งนาเสียงลั่นลั่น ผานหกครับผานหก โอ้ โอ้ เสียงลั่นลั่นครับ ปวด ไอหัวงานบ่เหยียบหัวงานครับ เห็นปะซอยไปแบบนั้นแหละแล้วก็ม้วนหันใส่ สุดยอดแล้ว เอ้ยวาง ปั๊บ โอ้ เสียงลั่นกลางทุ่งครับแม่ L 5018ผานหกไถหุด ลมก็เย็นบรรยากาศก็ได้ โอ้ ยอดครับทุกคน ดินนี้ต้องประมาณนี้ไถดี อาจจะต้องแต่งฐานไหมบ่ ไปครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ